ได้อันหนึ่งบ่อันอันสามพัน
ราคาเดียวกับตลาดแรงเลย อันเดียวกันอันเดียวกัน <laughs> ลืมเบิ่งโอ้ยเนาะ <laughs> เอาพี่น้องเนาะจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทาง ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็ลงมาขาย ตลาดนัดบ้านโคกใหญ่คือเก่าพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันอังคารวันตลาดนัดพี่น้องเอ้ย อ่ามีลาบไก่ลาด ต้มอ่าใส่หมูปอดหมูเนาะแล้วก็ทอดขาไก่หนึ่งซาลาเปาแล้วก็ขายผักพี่น้องเอ้ย อ่าหมักลำไย ลงบ่ได้ลงไปหาเอาพี่น้องเนาะเนื่องจากว่า อ่าหมักลำไยก็ค่อนข้างที่ว่าอึดแหละพี่น้องเนาะ หมักลำไยก็อยากเบิดแล้วหมักลำไยก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเอาขาไก่ขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ผักทางนี้ได้ขายดีขนาดทางนี้เนาะ อ่า ช่วยช่วยมื้อนี้ <laughs> ขนาดขนาด ฮะ เออเพิ่นชื่อ เพิ่นค่าราคาส่ง เอาเนาะสบายดีเด้อทางนี้เด้อเนาะ เออเด้อ อืม กำลังเผาหมูทอดเด้อ ทอดขาไก่ต้มใส่หมูลาบ ไก่พอไก่ลาด เอาเลยเลยเลย ไปยืนเบิ่งนะ โอ้ยจังน้อยบัดเงินเบิดแล้วบัดสิเมื่อโลย เออ จิรอก็พอจิรอพี่น้องกันเนาะบ่เด้อ คนกำลังทยอยเริ่มมาพี่น้องเนาะ กำลังเริ่มมา บ่าวต้ากับข้าวหม้อ ข้าวหม้อน้ำมันคือเก่า
ไก่คนชื่อ
แม่แม่แม่ซื้อมากินแม่
เอาขายก็เชื่องไม่พี่ไอ้สิเห็น
เอิบ มา อ่า ปีนปีนพี่น้องเนาะเย็นใหม่เย็นใหม่ ปีนปีน
เขามาที่รถเขาไปได้เนาะเขาในเลย ใส่กันตรงนี้ได้เนาะ พี่
อืม เนี่ย เห็นไหม ตามตามอึ๊บ อ่า มาเด้อมาเด้อลาบไก่ต้มใส่หมูทอดขาไก่ มามา
ไปยันว่าไปเก็บจะแม่งเลยจิ ยันว่าว่าอาชีพเสียไปได้
แนวกินสุกแนวกินสุก อาจจะบ่ย่างเห็ดจวดรถ
โอ้ยห่อไหนกับปิ้งรถมันก็กินรถแน่นอนมันก็สบายพอดี เอาจะมาพูดมีตรงเดียวนะ บ่รู้แค่นี่เฮ้ย ตึ๊ดตึ๊ดอยู่ในหันเนาะ
มามามาต้มใส่หมูทอดขาไก่ เออขาหนึ่งก็ได้สองขาก็ได้สี่ขาก็ได้ อ่านั่นใดก็ขาย อืม เออเอาไปเลย อืม อ่านั่น นั่นใส่หมูนะ ต้มเครื่องในอะไรก็ได้
ใช่เขาใน เขาเก่า
มามาทอดใหม่ๆเลยขาไก่เฮานี่ก็ได้ แล้วก็ต้มเครื่องใน มักตัวใดซื้อเอา กับ กำลังทยอยมาพี่น้องเนาะ เราย่างหาลัดซื้อไปขายต่อตลาดเนาะเราเนาะ มักชิ้นใดตอนใดน้อยใหญ่เลือกเอาเลย รอก่อนบางคนก็เพราะว่า โอ้ เนาะ มีมีหอยไข่เนาะ เออ มีหมากไม้หมากตอก มีโรตี มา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  ซื้อซอยซื้อซอย ซื้อซอยมันแห้งกี่หาบแลดป๊บบ่แห้งเนาะ <laughs> เออเออ ซื้อซอยซื้อซอยแลดป๊บ มาเด้อมาเด้อทางนั้นเด้อ <laughs> ห้าห้าพันห้าพัน เรียบร้อย เนาะเนาะ อ่า กินเองบัดนี้ อืม อืม อืม
มีผัดขอบคุณไฟแดง มัดหาพันครูว่า
ฮะ มากินซุกมากินซุก ลาบไก่ลาบไก่ลาบไก่บ้านเฮา อืม สิบสิบ เพื่อเขตถึงอาดรถ
มาเพชรอันว่ามันอ่อนเห็ดก็เอาสีแดงใส่น้ำ แม่มันมันดูเหินห่างกันจังไดโอ้โหก็เลยเก็บ
ไม่หมากใหญ่บ่แม่เลยมามาแม่มา อยากกินอยากกิน ลำไยลำไยลำไยมือหนา อืม มามามา เบิ้งพี่น้องเนาะยังไม่เคยเลาะเทื่อได้ เบิ้งเดี๋ยวสิพาเลาะเบิ้งก่อน มาขายอยู่แต่บ่เคยเลาะ โอ้มีเทาอีก เนาะ
อ้าวอีบาปได้สาวกระไร ประชาชื่อแล้วได้ไม่เงิน
เครื่องนักของนักเรียนก็มีทั้งนั้นเนาะ
ไปแย่ก็ยาก
ให้เด้อ
เออยังอยู่ได้บ่ของไม่
อ๋อหมักแพนก็มีขายเนาะ ถุงอะไรเนี่ย เออเอาอยู่ ถุงหนึ่ง ถุงหนึ่ง ก้อยเจียวยำ ยำปรับปรับ เฮ้ยคักเลย โอ้ยได้แล้วเหรอดิ
ได้ได้ซื้อเท้าแล้วนะ
คือ ได้หมักสมมาบัดนี่ หมักแพน หมักผู้สาว โอ้ย
สมุนนี่ไหม
กะถามว่าแซ่บบ่กับ แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง มันก็ คิดว่าอย่างไรนะมันค่อนข้างที่ว่า อึดแน่มามามาซื้อนะกินซุปเมื่อจังบ่ได้เฮ็ด
ใจยัง ใส่หมูสับกับใส่หมูแดง หมูแดงเผ็ดบ่ หมูสับเนาะ กินบ่อิ่มเนี่ยค่ะ เก้าพันล่ะ หนึ่งเนาะ
ราคาเดียวกับตลาดแรงเลย อันเดียวกันอันเดียวกัน
น้องละห้าพัน
น้องละห้าพัน
เทียมเจลเนาะราคาเดียวกัน
ให้เบิร์ดให้เบิร์ด <laughs> โอ้ยเดี๋ยวง่ายง่ายก็ฮีดแล้วแหละ <laughs> พูดพูดเออเออของเรา เออไอ้ละเออขอบใจขอบใจ เออสองน่องมา น่องหนึ่งสองน่องได้เบิด บอกขายแต่ครึ่งน่องมาฉันจะกินแทะได้ได อืม สมได้เนี่ย
มืดมามืดมาเลยสิรอดบ่มื้อนี้นะ ตัวเหนือคนไหลไหม
แหมตกรถเฮ็ดได้สัน
ยันตกแหงตกอีกมึงเนี่ยพาไก่ไหมค่ะได้แท้ได้ครึ่งหนึ่ง
อ่า
ซีมเองก่อนเนาะ
ไม่ไล่ก็เพราะไม่ไล่พี่น้องเลย ทั้งมาซื้อทั้งมาขายมือนี่มา ได้แล้วนะกินอันนึง มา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 จังบ่ได้ไปยากไปนี่จนเที่ยงนี่มา ลาบไก่ลาบยังมีเบิดนี่ เออ อืม เด้อมาเด้อมาเด้อต้องเดียวเลยบ่ต้องเดียวมาชื่อรถ <laughs> สุกแล้วสุกแล้ว
ซิมก่อนนอนไปค่ะไก่ ฉันถอดขาไก่จะกินแหละ
กินแล้ว
จนหมดดิไว้แค่นี้
เบิด ยากเนาะ อืม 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 เออเออ มามามา สุกแล้วสุกแล้วไปเกกินเลย ลาบไก่
ฉันว่าสลายแค่กินผู้เดียวกันบ่เอ๊ะ
เอาสิพันเก็บสิพันเก็บ ลาบไก่ลาดบ้านเฮา ต้มใส่ลาบไก่ อืม <laughs>
ไก่หมูแดง เนี่ยเอามาหนึ่งนี่เป็นยัง
อืม
สองถุงนะ
เอาเลยไอ้
ไปยังเนาะ สองก้อนบ่โอเค
ไก่ทอดอ่ะอ่าห้าพันเก็บห้าพันเก็บ อืมอันละห้าชุดหนึ่งสามพันมีสี่อันก็คือเก่า <laughs>
เอาไปเอาซาว
อืม
แซ่บมาหอบนี้เบิดป้าเด้ เป็นยังไง โดยเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ
ได้ได้มามาขายเครื่องก้อนบัดนี้
เจ้าน่ะไปแกะมาใส่เจ้านะ
โอเค อ๋อโถย่างจนแย่กันเนาะ โอ้ มาไม่มาเข่ง เอามาขายกันบ่สัน เอา เบิดแล้วบ่ทางนี้ เออ เออ แต่ว่าวันพฤหัสกับปานได้บัดนี้ ขนาดบ่จิตยังผู้แซ่แซ่อยู่ผู้ อืม เออเออ ขอกินนะจะทงนี่ เนาะ บ่เออ ไหนมาเนี่ยว่าเนาะโดยสวัสดี โอ้หนูมองไม่กับลายเนาะไม่เนาะ ยัง เอาตัวนั้นไปไว้ มานี่ ไป ไป ไปไปไป จะมา เบิ่งเบิ่ง มันฮ้อนมันฮ้อน กวดน้ำมันไปก่อนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวว่า ยันยันมาเพิ่นเฮ็ด ว่ามันฮ้อน
จะมาเคลียร์แม่ซาลาเปาจะลูกค้าถาอยู่นี่นะ
เด้ ใจเย็นๆบุแหละมันนี่บุแหละ
สุกบ่ทันลูกค้าไอ้ละ
เออได้น้อยเพิ่นกัด นี่ไฟลุก
เฮ้ยกำลังกำลังไฟกำลังขึ้นใจเย็นๆ เย็นกินน้ำเย็นไปปะ ขาไก่เด้อ ขาไก่เนาะ อยากได้อย่างอีกนี่ ทอดขาไก่
ขาไก่ทอดขาไก่
ของคนตามันจะพอหรอก
เนาะ
เอาจะพูดเอาแล้วจะได้
บ่โอ้ใครแน่ท่านใครแน่ท่าน
ขาประจำ
<laughs> จักใช้ผู้เครียดมื้อนั้นน่ะว่าอยู่
ผู้เครียดมันบ่มาเลยบ่
บ่ซื้อซอยดอกละว่ารถ
มันอยู่เจพูดว่าเห็นเห็ดขายนะ
เอ่อมื้อนี้เพิ่น อ๋อ ฮะพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าเร่งเป็นเร่ง อ้าวอ่ะ ไกลแล้วจะไปปืดมัน ไอ้น้อยสิเอิ้นละมานี่ ฮ่านั่นนั่นจื้ออยู่ อ่า แม่นชายยืนท่า เพราะว่าแท้จริงซาลาเปาน่ะเพิ่นเฮ็ดสุกมาแล้วพี่น้องเนาะถ้าว่าเฮาบ่อุ่นถ้าว่าเฮานี่ทั้งพื้นมันน่ะหรือว่าไส้มันน่ะ แข็งพี่น้องเอ้ย อีกสามนาทีเด้อ อีกสามนาทีสามนาที ตรงนี้ทางนี้เพิ่นเฮ็ดก็คักกันเลย ได้บังแก๊สแบบคือเพิ่นประตูสุดยอดเลยนี่ อ่า เป็นเห็ดเนาะเซียนเลยแบบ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 โอ้ ทางนั้นก็ขายเหนื่อยเหนื่อยอยู่พี่น้องโอ้ยมวนมวนมวน เนาะวันประหัส เออใช้ใช้แล้วเอาเลย สาว นี่เด้อสุกแล้วเด้อซาลาเปาสุกแล้วเด้อ นิ่มอยู่แล้วป่ะนิ่มอยู่แล้วป่ะ อ่า
เดี๋ยวปูดเข้ามาทางใน
อืม ขอบใจขอบใจ กึดกึดกึด ได้บัตรแอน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 อยู่เลยนะแก มามาซาลาเปาทอด อ่าขาไก่ ของกินสุกเด้อ
เขาจะมีซาลาเปาขาย เพราะว่าคน เห็ดบุญ
อ่ะ อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อบัดนี้ไว้พบไว้พ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเนาะเอาสบายดีพี่น้องเนาะอ่า